ดีเจเพชรจ้าลาเมืองไทยบอกลาลูกชายพร้อมฝากข้อความถึงอดีตภรรยาค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ เป็นเรื่องอะไรมาติดตามกันค่ะ คู่นี้นั้นลดสถานะทำหน้าที่แค่ความเป็นพ่อเป็นแม่ให้กับลูกชายเท่านั้นนะคะ แต่ความสัมพันธ์ทั้งคู่นั้นเหลือเพียงแค่คำว่าเพื่อนเท่านั้นละค่ะ ล่าสุดดีเจเพชรจ้าออกมาโพสต์เป็นการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมคือการห่างกันนานที่สุดถึง สิบสี่ วันป๊าป๊าไปทำงานที่อังกฤษก่อนนะลูก คิดถึงตายเลยในคลิปแอบเห็นไทก้ากั้นน้ำตาเปล่าพ่อไป สิบสี่ วัน มันบอก หนึ่งร้อย วันพ่อจะบ้าตาย มั่วชิป ซึ่งในคลิปเห็นว่าดีเจเพชรจ้านั้นไปบอกลูกชายว่าไปทำงานที่อังกฤษ แต่สังเกตได้ว่านิวเคลียร์ก็อยู่ด้วย พร้อมหน้าพร้อมตาสามคนพ่อแม่ลูก เป็นคลิปที่อบอุ่นพ่อกับแม่เขาก็คุยขำๆด้วยกัน เป็นภาพที่น่ารักมากๆค่ะ เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ